สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับงานที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับก็คือเป็นงานของ Nuke martrix นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเจ้า Nuke martrix เนี่ยก็จะมีออกมาหลากหลายตัวเลยทีเดียวนะครับเป็น model kit ประกอบเองนะครับพลาสติก model kit นั่นแหละนะครับ จะเป็นรูปแบบของสาวน้อยนะครับ สาวน้อยโลลิน่ารักน่ารักต่างๆนะครับผมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าตัวที่เป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็น เซนทอร์ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันก่อนนะครับ สำหรับงานตัวนี้นะครับก็คืองานจาก Nuke martrix นะครับผมก็เป็นสเกล1:12นะ CF05 Yefuna malkina นะครับผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยูอะไรนะ Yefuna malkina นะครับเซนทอร์นั่นเองนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่มันน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ผมก็ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะซึ่ง Nuke martrix ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ยังไม่เคยประกอบมาเลยนะสำหรับงานของ Nuke martrix นะครับก็ตัวนี้ที่มันน่าสนใจก็คือมันได้มอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็มันแปลงร่างเป็นเซนทอร์ได้ด้วยนะครับผมก็เลยแบบ แหมน่าโดนเหมือนกันนะ น่าเอาเหมือนกันนะครับด้วย ราคาที่เขาเปิด pre ออกมาก็คือประมาณ 1,400 บาทนะครับผมแล้วก็ล็อตแรกเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษโบนัสพิเศษ effect part ต่างๆนะครับที่มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ pre ล็อตแรกนะครับผม น่าสนใจน่าสนใจนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับภาพโปรโมทของสินค้าตัวนี้ก่อนนะว่ามันน่าโดนขนาดไหนนะครับผมไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับงานของ Nuke martrix ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะครับงานตัวนี้เป็นพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับเป็นงานของ Nuke martrix นะมีสเกล1:12นะครับความสูงก็น่าจะประมาณ high grade นะ high grade ของกันพลานะครับผม1:12นะครับ CF05 Yefuna malkina นะครับเซนทอร์นั่นเองนะครับราคาพรีออเดอร์ก็จะประมาณ 1,400 บาทนะครับโดยประมาณ 1,400 1,500 บวกลบประมาณนี้นะครับล็อตแรกนะครับที่จะเปิด pre ตอนนี้นะครับร้านต่างๆที่กำลังเปิด pre ตอนนี้ก็จะมีโบนัส effect part ต่างๆให้ นอกเหนือจากล็อตที่จะผลิตต่อไปนะมันก็จะได้พิเศษนิดนึงนะครับสำหรับล็อตแรกนะครับผมแต่ว่า effect part นะครับที่จะแถมมาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ยังไม่เปิดเผยออกมาจากทางค่ายของเขานะครับผมก็ สินค้านะครับก็จะออกวางจำหน่ายประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ 2023 นี้นะครับตอนนี้ก็เปิด pre กันแล้วนะครับผมก็ใครกำลังสนใจนะครับลองจะประกอบ Nuke martrix ตัวนี้นะครับผมว่ามันน่าสนใจก็เพราะว่า ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งแปลงร่างเป็นเซนทอร์ได้ด้วยแล้วก็ได้ตัวสาวน้อยที่มันน่ารักน่ารักมาด้วยนะครับผมก็ ลองตัดสินใจกันดูก็แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็ จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปพีกันเลย